แซ่บอยู่บ่ ทีละอันทีละอันทีละอันกินหลายทีละอัน
<laughs> แซ่บ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อเอาหลายๆเลยเนาะเอาแบบนี้เนาะเอาหลายๆเลยเนาะ หนูถาก่อนเนาะเออเอาหลายๆค่ะลูก เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเอา เอาให้ป้าแพงอิ่มไปเลย เดี๋ยวรอทุกคนกินข้าวเสร็จก่อนลูก ไม่ขนมอะไรอุ้ยเบิดเลย ที่หายอู้ ใส่แม่สิมึงมันแสบแห้งทะบ่
มักหน่อยก็เป็นนี่เด้
อืม มันหอมมันหอมเป็นทรงคือเนยนะอีแม่คือนมสดเนย อืม หมดแล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปซื้อใหม่แซ่บบ่ โอ้แซ่บ <laughs> โอ้ยเจ็บหลาย